วันนี้มีรถเข้าใหม่มา สี่ คันนะครับนะเป็นเจ้า Toyota Commuter สองจุดแปด เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะเป็นรถของกระทรวงสาธารณสุข อย่างแรกเลยก็มาดูนะครับตัวหน้านะครับจะเป็นไฟแบบ Multi Reflector ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ไมล์วิ่งมาเพียงแค่
Okay.
หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ภายในเป็นแบบนี้เลยนะฮะเจ้าของเขาทำเป็นเบาะตกแต่งให้แล้วเบาะเดิมไม่มีนะครับนะมาดูภายในกันครับสภาพเอี่ยมๆภายในเอี่ยมๆเลยคือยังไม่ได้เก็บสียังไม่อะไรรถเพิ่งเข้ามาแบบดิบๆเลยนะครับเดิมๆเลยตัวนี้ก็มีกล้องหน้าครับมีมาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะมีตัวรับสัญญาณ เอ็ม พี สาม ให้ด้วยนะฮะเกียร์ออโต้นะครับให้ท่านดูนะครับนี่ฝากระโปรงหน้าแบบเดิมๆฝุ่นแบบเกาะๆแบบนี้เลยนะฮะกังๆแบบนี้เลยนี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คนะครับลอนยังคมอยู่นะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขันรอยไขนะฮะใดๆเลยดูนะครับหัวน็อตต่างๆเห็นไหมครับอ่า ไล่ลงมานะครับไล่มาไล่มานะครับ ผมไล่ให้แบบโดยเร็วๆนะครับต้องขอโทษทีนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ผมบอกไปก็คือตามสายตาผมเห็นเลยนะฮะแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับแผ่นกลมฝากระโปรงหน้าไม่เคยถอดนะครับเพราะฉะนั้นคือการันตีได้เลยว่าคันนี้บอดี้เดิมนะครับสียังไม่เคยเก็บแต่ริ้วรอยมีอยู่บ้างครับอดไม่ได้นะฮะอดไม่ได้จริงๆเราก็มาดูตรงเครื่องนะครับว่าเคยมีเปิดฝาสูบมาไหมนะครับนี่นะฮะ
Okay.
marking ต่างๆจากศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะครับสภาพแบบดิบๆมากๆนะมาอยู่ในส่วนของแม็กนะเขาก็เปลี่ยนแม็กมาแล้วครับแม็กนี่มันแม็กขอบสิบหกนะยางเนี่ยได้ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับนี่แม็กหกก้านสวยงามนะมาดูที่ body นะครับเม็ดสปอตทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลยนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับไฟหลังเป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ไม่มีกล้องหลังมานะครับกล้องหลังไม่มีมาให้ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับเบาะแถวหลังจะเป็นเบาะสี่แถวนะครับเบาะหนังนะครับเหมือนกันทั้งหมดนะครับหลังคาไม่เคยทำนะครับต่อไปคันที่สองนะครับคันนี้เลยนะฮะเรามาดูที่ body ต่อนะครับนี่นะฮะคันนี้ก็เหมือนกันครับไม่มีรอยแกะรอยไขของฝากระโปรงนะแล้วก็คันหน้าก็ยังเดิมๆอยู่อ่ะเรามาดูที่เครื่องของคันนี้นะครับนะสตาร์ทเครื่องอยู่เครื่องก็ยังปกตินะฮะไม่มีอะไรยางคันนี้เนี่ยผมมองว่าดอกยางยังแน่นๆนะครับขนยางยังมีอยู่เลยนะนี่นะขนยางและที่สำคัญคันนี้วิ่งมาแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้ก็เหมือนกันครับแม็กขอบสิบหกนะครับยางยังตึงๆเรียบๆอยู่เลยหน้าภายในเบาะเหมือนกันเลยต้องบอกสเปคเหมือนกันนะครับคันนี้ย้ำอีกทีนะครับไมล์วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับแต่คันนี้เนี่ยจะไม่มีตัวต่อบลูทูธมาให้นะครับถ้าอยากจะให้มันสวยหน่อยก็ทำหลังคา วี ไอ พี แค่นั้นเองครับใช้งานได้แล้วเราก็มาอยู่ที่ body เช่นเดิมเพราะว่าเราจะไม่รีวิวเรื่องของออปชันแหละนะครับออปชันน่าจะทราบทราบกันอยู่ในเรื่องของรถตู้ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับ
Okay.
หลักๆก็คือเรื่องของ body นะครับไมล์วิ่งมานะครับการการันตีนะครับอ่านี่นะฮะ เดิมหมดนะครับที่ผมชี้เดิมหมดแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดแปลกผมจะบอกทันทีครับว่าคันนี้แกะฝากระโปรงมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมครับมีแผ่นเพจแผ่นเพจยังไม่เคยแกะนะครับบุตรเม็ดอาร์คอยู่ครบเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมแกะดู เม็ดอาร์คกันนะครับเห็นไหมโอ้โห เม็ดอาร์คที่อยู่ครบหมดนะ อืม อืมนะครับแกะให้ดูเลยครับรถวิ่งน้อยแต่ไม่ใช่โดนมานะเห็นไหมครับนี่ตัวคีบจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับสีเดิมโรงงานมองมีมองให้เห็นได้ ชัดเจนนะฮะ เบาะแถวหลังนะฮะดูพื้นพรมพื้นล่างสภาพไม่ได้ใช้งานเยอะครับไม่มีถลอกไม่มีสึกหรอเบาะก็เรียบเรียบตึงๆอ่ะเราแกะขอบประตูให้ดูอีกนะครับแต่ขอบอันนี้คือเขาไปทำผูกข้างหนังมาแล้วเรียบร้อยนะมันก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดให้ดูในเรื่องของเม็ดอาร์คได้แต่ต้องบอกเลยว่าผมรับประกันครับว่า body เดิมนะครับการันตีเลยครับเรามาดูที่หลังคากันลอนยังสวยนะครับไม่มีบุบเบี้ยวนะครับ มาเรามาดูกับคันที่สี่กันเลยนะครับก็คือคันสุดท้ายน้องสุดท้องเลยนะครับเรามาดูที่ห้องเครื่องกันครับท่านผู้ชม หัวน็อตนะไม่มีรอยแกะรอยขันรอยไขสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะเรียบเนียนกริบนะครับภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะ ไม่ว่าจะเป็น marking ต่างๆนะครับยังอยู่ครบหมดเลยนะต้องบอกเลยว่าถ้าไม่สวยผมไม่เอามาคุยให้ฟังแน่นอนนะครับย้ำอีกทีนะซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับฝาไม่สูบไม่เคยเปิดเห็นไหมยางนะครับตัวนี้จะเป็นยางทูรันซ่านะครับขอบสิบหกเหมือนกันยางปีสองพันยี่สิบสองทุกคันนะครับยางใหม่ๆยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยคันนี้จะมีร่องรอยหน่อยนะครับกุฝาข้างเนี่ยก็จะมีรอยนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่เยอะครับมาถึงในส่วนของ body ของคันสุดท้ายนะครับอ่ะเห็นไหมครับสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดนะไม่ต้องเปิดฝาถังน้ำมันนะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะโอ้โหสวยจริงๆนะครับไม่เคยแกะทำสีมาได้ชิ้นเดียวต้องบอกอย่างนี้เลยครับนะ อืมนะฮะเห็นไหมเม็ดอาร์คอย่างอยู่ครบหลังคาลอนสวยนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับชอบสภาพดิบๆเดิมๆผมบอกได้เลยว่าเอาไปได้เลยนะ สภาพนี้ไปได้เลยเพราะว่าคือรถมันไม่ต้องเก็บสีอะไรมากเลยครับสีเดิมโรงงานเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสีเดิมโรงงานค่อนข้างจะทนกว่าสีที่ทำขึ้นมาใหม่ฝากระโปรงท้ายอ่ะเปิดมานะครับนี่นะครับดูพรมนะครับอุปกรณ์วัสดุทุกอย่างอยู่ครบนะครับพรมเรียบๆเนียนๆนะครับไม่มีรอยขนของนะครับหรือร่องรอยฉีกขาดนะรถตู้ที่ผมเคยเข้ามาขายนะผมมองว่าสวยที่สุดแล้วนะครับในสี่คันนี้
Okay.